สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นต้นตะเคียนทองยักษ์ค่ะ ที่ปัจจุบันเนี่ยได้รับเลือกเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินนะคะ ว่ากันว่าอายุราวๆ 600 ปีกันทีเดียวนะคะ และวัดนี้นะคะก็คือวัดท้าวอู่ทองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เรายังอยู่กันที่ปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็ยังมีวัดที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยค่ะ และตรงนี้ที่เราเห็นก็คือพระพุทธรูปนะคะ เป็นปางสมาธิเนาะ เป็นพระพุทธเจ้า 4 พระองค์ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะประดิษฐานพระพุทธรูป 4 พระองค์ ซึ่งประกอบไปด้วยพระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมะนะพุทธเจ้า แล้วพระกัสสปะพุทธเจ้า และพระศรีสักยะมุนีโคดมพระพุทธเจ้าค่ะ โห เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วความสูงเนี่ยราวๆ 8 เมตรค่ะ แล้วก็นั่งหันหลังชนกันแบบนี้นะคะ วัดแห่งนี้นะคะ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2000 นะคะ ว่ากันว่ามีตายายคู่หนึ่งอพยพหนีโรคห่าหรือว่าโรคอหิวาตกโรคจากเมืองอู่ทอง โดยได้นำเงินที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอู่ทองมาสร้างวัดนี้ค่ะ ก็เลยได้ชื่อตามพระองค์ท่านนะคะ ก็คือวัดท้าวอู่ทอง ใครมาปราจีนบุรีนะคะ ก็อยากให้แวะที่วัดนี้ด้วยนะคะ เราพากันมาเป็นซีรีส์ของปราจีนบุรีอยู่หลายวัดเลยนะคะ สามารถจัดทริปเดินทางไปเยี่ยมชมสักการะได้พร้อมๆกันเลยค่ะ วัดนะคะมีความสวยงามแล้วก็สะอาดสะอ้าน อีกทั้งมีประวัติที่เก่าแก่อย่างที่เมื่อกี้เราเล่าเรื่องของพระต้นตะเคียนทองยักษ์นะคะ ที่มีอายุกว่า 600 ปีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วัดหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ